ตรงนี้จุดถ่ายรูป
ครับวันนี้มาที่อัมสเตอร์ดัมครับกับคุณลุงแบนเนอร์นะฮะ <laughs> คุณลุงแบนเนอร์มาไงบ้างครับฮัลโหลทักทายชาวต่างชาติหน่อย
Hello friends
<laughs> มาถ่ายรูปที่นี่ตรงนี้หมู่เรียกว่าอะไรนะพี่ อะไรนะ007อะที่เขาถ่ายหนังกันอะ
ใช่
ในเมืองใหญ่
ต้องถ่ายเห็นคนเยอะๆนู้นเนี่ยถ่ายสูงๆถ่ายสูงๆเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรสูงได้เลยพี่
คนเต็มเลย
นี่สูงตรงนี้เลยฮะ
เออคนเต็มเลย
คนเต็มอะเอาไว้พี่เก็บทุกคนได้เลยนะ มาถ่ายรูปกัน เขากำลังอันนี้กันอยู่นะ กำลังนัวอยู่ <laughs> In California
ต้องแบบค้างเฉยๆก็ได้
คนเยอะเนาะ
เออ
เต็มไปหมดเลย
ซูมออกไปแมคโดนัลล์ หนึ่งสอง
ให้ดูคนนะ คนโอ้โหคนโคตรเยอะดูดิ
หนึ่งสอง
ข้างไหนข้างหลัง
สาม เยอะแยะแล้วเยอะแยะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ไป
ผมถ่ายตัวเองอยู่
โอดเบ้มันถ่ายเอียง
โอ้มีหลายรูปพี่ ไม่ยังเด้อ อ่ะ อ้าว
สวยอยู่เป้สวยอยู่ ถ่ายให้มานี่ถ่ายให้ดูตัวอย่าง
อ่า
อ้าวจุดการพบครับผม อันนี้เรียกจัตุรัสดามสแควร์นะครับแดมสแควร์
แจมสแควร์
อันนี้ สนามหลวงฮะ ใช่ใช่ อันนี้ เรื่องอะไรนะ Mission Impossible เออ
ต้องเดินย้อนหลังอะพี่ <laughs> ตรงนี้โซน
ก็ถ่ายไปข้างหน้าเก็บฟุตไง
สรุปตรงนี้โซนนี้วะโซนของไอ้ของกินใช่ไหม street food
ไหนนี่ช้อปปิ้งดิ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โซนช้อปปิ้งไง คนไม่ค่อยมีดีนะ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนละ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง โอ้ คนไม่ค่อยมีมันเป็นซอยๆนะ เดินวนกี่ชั่วโมงไป2-3 ชั่วโมงไปตรงไหน ตอนนี้เพิ่งจะ4 โมงแล้วเนี่ยไป2 ชั่วโมงครึ่ง เดินขาลากนะ
ไม่น่าหาที่เข้าสตังค์
อ้าวเหรอ แค่นี้ก่อนแล้วกัน
อืม ดูดนะพวกพี่เนี่ย
กรุงเทพก็มีให้กินไม่กินมากินต่างประเทศเหรอ
จริงร้านนี้อร่อยกว่านะ
อะไร
เจลาโต้
ไอ้นี่เหรอ
เจลาโต้เนี่ย
โน่เนี่ยเหรอ
เออเจลาโต้เนี่ย made in อิตาลีนะเขาถึงเรียกเจลาโต้
อ๋อที่เราไปกินกันไง
ใช่ อันนี้อร่อยกว่า แล้วสั่งเป็น self service ด้วยพี่หญิงลองไหม เจลาโต้นี่อิตาลีนะต้องไปอิตาลีถึงได้กินต้มเลย
มันจะเหนียวๆหน่อย
เออ
feel มันไม่เหมือนประเทศอื่น
ผมให้ MV มากเลยอ่ะ อยากคิวเลย อันนั้นอะไรรูปหัวเรือ ไม่ได้ฟัง อะไรเนี่ยไม่ได้อะไร อะไรนะ ฮะ
บรรยายภาษาไทย
<laughs>
จบการรายงาน
รอบหนึ่งนี่ประมาณ
โอ้ยข้างหลังจบการรายงานเท่านี้
เรือนี่ประมาณ กี่คนได้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ผม <laughs> ช่องสาม
ไทยก็
ถ่ายแล้วลงเรือต้องถ่าย นี่ลงเรือ
โคตรขยันเลย
ถ่ายเก็บไว้
ขยันมาก
มาตั้ง3 ชั่วโมงแล้วไม่ถ่ายไว้
หมด energy แล้วนะ
เออจริงแบบอ่อมแล้วอ่ะตอนเนี้ยอ่อม
แบตหมดแล้ว
เนี่ยลงเรือแล้วไง
เออทำไมแบบจัง
ลงเรือแล้วต้องถ่าย ผมมี power bank สองอัน
อ๋อ ที่ถ่ายสถานีลืมกดอัด
<laughs> โกดผมมี power bank อันเดียวเองเนี่ย เนี่ยหมดหมดละ เป็นยูทูบเบอร์แบบต้องพร้อมเลย ไปแล้วกลับเรือกลับบ้านดีกว่าไปนอน แล้วเจอกัน สวัสดีวันที่3วันนี้ก็มาอยู่ที่ ปั๊มแล้วนะ <laughs> วันนี้มาที่ไหนเบลเยียมเหรอมาที่เบลเยียมละ แล้วจะไปไหนต่อเดี๋ยวรอชมกันพอดีแวะปั๊ม ซื้อของอยู่ หาฟงกาแฟกินตอนเช้าบนหัว แล้วเจอกันว่าจะไปไหนไป มาแล้วครับวันนี้ อันนี้ที่ไหนนะพี่เขาเรียกว่าที่ไหนนะ8 เมตร พัสเซลอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย
ตอมิก
อะตอมิก
นี่ตอมิก
นี่ไง Atomic Buster เฮ้ยฝนเริ่มตกแล้วอ่ะ มีเวลานิดเดียวเองอ่ะ โอ้ยติดพี่แหลม ไงวิวสวยแต่อากาศดีเนี่ยที่ตอนนี้อยู่ที่เบลเยียมนะ นี่เขาถ่ายรูปกันอยู่เห็นไหมทุกคน เอเม็ดมัมอะไรนะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เหรอ อันนู้นอ่ะ จะเปิดกล้องหลังเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู โอ้ยสวยหลายสวยหลาย สวยหลาย สวยสวยสวย ไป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 
ไม่ได้ถ่ายตรงไหนเลย
ต้องหลังน้ำตกไง
หนูว่าสนามหญ้าเด็กที่นั่งอ่ะสวยกว่า
เนี่ยต้องเดินไปหลังเนี่ยหลังน้ำตกอ่ะ
เออ
เพราะน้ำตกมันบังอ่ะ ถ้าถ่ายรูปนะ
ไปเดินไปหลังน้ำตก
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงกินมิดตู
เป็นหนึ่งสู
ไม่มีล็อก
เราต้องถ่ายไปเรื่อยสนใจกล้อง มีบนแม่น้ำเหรอ ไม่เชื่อ เอ๊ สวยปะล่ะ เก็บเบื้องหลังไว้ทุกอย่างอะ
เป้เบื้องหลัง
ไปถ่ายอะไรเห็นหมดอะ คลิปน่าจะรวมๆกัน3 ชั่วโมงได้ ไม่เป็นไรไว้เยอะดีเก็บไปดู
คลิปที่ยาวมาก
เดี๋ยวไปตัดแล้วอีกอะ
เปียกเลยแหละ
นางแบบของเรา
โรเบิร์ตแมนเนี่ย
มันดุนะ
ครับครับ
กินข้าวป่ะต่อไปอะ
ใช่
ผมต้องกินมาเอง
จริงเหรอ
ก็เราเพิ่งกินที่โรงแรมมา
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปกินข้าวนะ
ครับ
เมื่อกี้สรุปยังไม่รู้เลยคืออะไรบอกเขาไม่ได้บอกว่าอยากดูก็ไป search เอาเอง ไปขึ้นรถแล้ว
ที่มันคือมินเนี่ยนมินเนี่ยนครับเมื่อกี้มินเนี่ยน
ไม่เนี่ยอะไรอะ
อ๋ออะไรเมี่ยมเมี่ยมเนียนเนียน
อะไรไออะไร
ซัมติงใช่อะ
เข้าไปไหนห้องน้ำเหรอ
ทุเทียน
เออไปห้องน้ำอ่ะเจ๋ง
รีวิวครับ รีวิวด้วยรีวิวส้วม
เออเดี๋ยวรีวิวส้วมดีกว่า
รีวิวส้วมมัน
ไปเข้าห้องน้ำสิ
ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมรีวิวส้วมให้ไป ผมรีวิวให้
เรียน
หรือโหเล็กมากโห ห้องน้ำมันโคตร open air เลย ย่อไปแบบเสียวขาไป ไปแล้วเราไปเจอกันที่ของกินดีกว่าอาจจะไม่ถ่ายนะไปเจอกันที่เที่ยวที่เดียวดีกว่านะ ไปละ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู โอ้โหโคตรใหญ่อะ
พี่บินถ่ายตรงกลางนะ
จัตุรัสเหรอ
ไม่จัตุรัสสามเหลี่ยม
จัตุรัสโค สามเหลี่ยมทองคำ
ตรงอยู่ดัง
ดูดิ โคตรโคตรใหญ่อะมันหรูตรงมีทองปะ มันดูหรูตรงมีทองเลย เปิดกล้องหลังอ่ะ เอ้ยมันหรูอยู่ คนเต็มเลย รัสเซลเหรอ
มันให้เช่าหมดแล้ว ด้านซ้ายอันนี้คือ City Hall เหมือนไปเยอรมันก็จะมีตรงมาเรียนปัสใช่ไหมครับด้านขวานี่พระราชวัง
<laughs> คนมอง อืม
พระราชวัง อันนี้ไม่ต่ำกว่า 400 ปีนะครับที่เห็นอยู่
นานอยู่เลย
เมืองที่นี่รวยมากเพราะว่าเขาค้าขายกับ พวกต่างชาติ รวยกว่าไอ้ Netherlands อีก Netherlands นี่เป็นพ่อค้าเขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าตลาดนัด แต่ที่นี่เปรียบเสมือนหอการค้า เป็นสมาคมผู้ค้า อันนี้เพิ่งซ่อมเสร็จเลยนะครับ เพราะว่า มารอบก่อนนี่เขายังมีนั่งลงนั่งร้านอะไรอยู่ ที่เรียกว่าจัตุรัสกองปาร์ต เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านโน้นไปดูอนุสาวรีย์เด็กฉี่
ลูกค้า อันนี้เอเย่น
ตรงเขียวๆตรงนั้นนะใครเป็นลูกเขาบอกจะโชคดีถูกหวย
จริงเหรอผมซื้อไว้
ถูกหวยกินอะไรประมาณนี้นะ
<laughs>
ถ้ามาเมื่อปีที่แล้วตรงนี้ยังซ่อมนั่งร้านอยู่ นะพอเราคุยกับทาง
ทำแล้ว
พี่โหนกว่าคณะเราจะมาผมก็เลยบอกให้เขารีบรีบรีบเคลียร์ให้หมด
ตรงไหน
นั่งลงนั่งร้าน
อ๋อ
ที่มีร้านเพชร
อ๋อโทรมาเคลียร์ก่อน
แย่ๆ
เคลียร์ก่อนโทรมาเคลียร์ไม่งั้นมีนั่งร้านมันจะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ไม่สวยเลย
อ๋อ อ๋อมันจะไม่สวย
อันนี้เขาเคลียร์งานไม่ทันจริง เขาส่งงานไม่ทัน อันนี้เห็นอยู่นี่ ทองแท้นะ แต่ว่าเป็นเกรดเหมือนทองคำเปลวบ้านเราเขาใช้ทอง 18K
อ๋อ
ทอง
พี่ทำไมตึกนี้ไม่มีทองอะ
อันนี้เป็นสารว่าการเมือง อันนั้นผู้พ่อค้า
สมาคม
พ่อค้า อันนี้วังถึงความร่ำรวย
พ่อค้าพ่อค้ารวยกว่า
วังยังไม่มีทองเลย
อันนี้วัง
พ่อค้ารวยกว่า
พ่อค้ารวยกว่าใช่ไง
นี่เหมือนในเรื่อง
พ่อค้ารวยกว่า
นี่ไง
เป็นนักบุญนะนักบุญอยู่ที่เมืองนี้ในรูปนี่ตรงไหนไม่ต้องบอกเลยรูปตรงไหน ตรงไหนเงารูปตรงนั้น
อ๋อตรงไหนเงา
รูปนี้เลยรูปเลยรูปแล้วเดินไปนี้นะ
ตรงไหนเงาตรงนั้น
อันนี้ก็ไม่รู้ รูปแล้วเป็นนักบุญ
ใครจะไปรู้ผมว่าพรุ่งนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่
รูปไงรูป
รูปจะได้อะไรนะทอง
รูปก็รวยไง
มาเลยนะครับ
เนี่ย
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ อ๋อตอบไม่ได้อีกแล้ว
ตอบไม่ได้เข้าไป นี่ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไรตอบไม่ได้เข้าไป
ตอบไม่ได้ถ้าเราตอบได้ให้อะไร
ถ้าเขาตอบได้ให้พี่ ให้เท่าไหร่ <laughs> ถือว่าเรียนรู้มา
ให้ 10 ยูโรเลย
เขาไม่รู้1 บวก 1
คนนี้มาอย่างนี้ตลอด
ที่โชคดีใช่ไหมแล้วที่เราไปวัดที่ไต้หวันเลยนะวัด ที่เราไปที่เรา
อันนี้ตัวปลอมนะนี่ตัวปลอม ตัวจริงโดนทุบไปแล้วรอบหนึ่ง
ตอนทุบไปทำไม
ถ้ามองไม่ชัดพี่เทียนจัดให้หน่อยนะ พี่เป้เราพี่เป้รูปเรียบร้อยยัง
ทำไมตัวจริงโดนทุบอ่ะ
ไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ตัวจริงโดน
ใช่แล้วโดนทุบไปเรียบร้อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
คนแบบว่าชอบไง อยากเก็บดู
ไอเด็กฉี่เด็กฉี่เด็กฉี่
ว่า
เด็กฉี่
คนเยอะขนาดนี้ไปเถอะ
ไปดีกว่า คนเยอะเกินอ่ะ
เอางี้เขาเรียกว่ามาถึงเบลเยียมละจบ
ไม่ได้รู้ไว้ว่าเรามาดูแล้ว
สรุปก็คือแค่เอ้ยรถมารถมา
ไปไหนแล้ว
นู่นฝั่งนู้นเลย สรุปว่าประวัติก็แค่
ก็ไม่เห็นมีอะไร
เด็กคนนี้มาฉี่ แค่มาฉี่ดีป่ะรถ
เราก็นึกว่ามันเหยียบคันเร่งนี่มันเหยียบเดียวมันกระดิ่ง
ระเบิด สรุปมาฉี่รถระเบิด ผมก็ทำได้ไหม
ไปอยู่ที่มือ
รถเท่นะ
แต่รถมันเท่มากเลย
รถเท่นะเขาเป็นม้าตัวเองเขาเป็นม้าไงเขาลองม้า
เขาจะทำสมมาไง
เขาเป็นม้าไง คนเดินไปไหนกันหมดละ
ยังอยู่ที่เดิมมั้ง
กำลังจะไปกินข้าวแล้วเดินผ่านจุดเดิมดูดิ รู้สึกมันสวยกว่าเดิมนะเนี่ย เออดีว่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วจะกลับที่พักแล้ววันนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่น่ามีอะไรน่าจากนี้นะ วันนี้ถือว่ามาเดินเที่ยวเมืองนะใช่ไหม ก็เป็นเมืองบรัสเซลส์ นะบ๊ายบายเจอกัน กลับมาห้องแล้วเดินทั้งวันวันเนี้ยได้เวลานอนแล้วสินะ ห้องก็ดูนะ นี่นอนกับพี่คนสองเตียงกันนะ ใช้ได้นะที่บรัสเซลเนี่ย ก็ห้องก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ โอเคอยู่ห้องน้ำนะ ห้องอาบน้ำห้องครัวห้องน้ำใหญ่อยู่ดิ นอนดีกว่าเหนื่อยทั้งวันอะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันที่4ว่าจะไปไหนเนาะไปละบ๊ายบาย